โอ้ก็สวัสดีครับอยู่กับผม Murder คุงอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับ Bad Guy EP ที่ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ ตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เซลฟี่ให้กล้องสักแป๊บหนึ่ง
ว้าวว้าวช่างน่ากินจัง น่าเก็บไว้เป็นที่ระทึก
งำงำอร่อยจังเลย ขอสั่งเพิ่มอีกจาน แหมแหมกินไม่แบ่งเลยนะ เออเลอร์ทำไมนายทำหน้าตาแบบนั้นล่ะ
ที่ฉันทำหน้าแบบนี้น่ะเหรอ นั่นกระเพาะบินนี่ไงล่ะ
ตอนที่พวกนายกินน่ะ ฉันก็พอรู้สึกว่าจ่ายไหวอยู่หรอก แต่พอล้วงเข้าไปในกระเป๋าตังค์เท่านั้นแหละ ปรากฏว่า ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาฮะเอาจริงดิ แบบนี้เราก็ต้องชักดาบอะดิ
ใช่แล้วล่ะพวกนาย เตรียมโกยแนบได้แล้ว อ้าวเฮ้ยคุณลูกค้าจ่ายตังก่อนจะหนีไปไหนกันล่ะครับเนี่ย
มีคนไม่จ่ายตังค์
นายรีบสั่งสักทีจะได้ไหมรู้แล้วนะเมนูในนี้มันดูยากจังเลย แล้วพวกนายจะเอาอะไรกันล่ะฉันขอคาปูชิโน่
ฉันขอกาแฟที่แพงที่สุดในร้านนี้เลย
เฮ้ย จะสั่งของแพงทำไมฟะ รู้ไว้ด้วยว่าพวกเราไม่มีตังค์ไม่มีใครจ่ายเราอย่าลืมสิ
พวกนายมันเป็นพวกชักดาบในตอนนั้นนี่นะมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ขอกินหน่อยนะงำงำงำ What the fuck แกทำอะไรที่หลังของฉันเนี่ย
แงะมันกินได้ด้วยเหรอมันนั่น
นั่นดิ กินได้ด้วยเหรอนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาเร็วในแม่แค่จุ๊บกันครั้งนี้เราก็จะรักกันตลอดไป
ไม่ไฟแกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย นั่นพวกนายทำอะไรกันงั้นเหรอ ว้าว นี่แหละความลับของนายแม่
ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะเขียนอะไรแบบนี้ลงมาให้ฉันด้วยน่ะ
เหลือเชื่อเลยนะเนี่ย สวยแล้วไง
เฮ้ยหยุดกัดกันสักทีได้ไหม อย่ามาแย่งช็อกโกแลตจากฉันนะเฟ้ย
แค่กินนิดเดียวเอง อย่าหวงไปหน่อยเลยนะเอามัน เฮ้ยทำไมนายถึงไม่ช่วยฉันล่ะ
เฮ้ย นายอย่ามากวนตอนฉันเล่นเด้ งำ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  เอาเลยต่อยกันเลย
แถแดนผู้นายทำแบบฉันได้ไหมเอ่ย ว้าว นายฉีกขาให้กว้างขนาดนั้นได้ยังไงกันน่ะ
ว้าวมันช่างมหัศจรรย์ ว้าว นี่มันอภินิหารการฉีกขาแล้วนะเนี่ย
ว้าวหลายว้าวจังนะ
เด็กคนนั้นดูหลับสบายจังเลยนะ ใช่ และนายก็อย่าปลุกให้เขาตื่นแล้วกัน นายจะเซอร์ไพรส์อะไรฉันงั้นเหรอ
เอาเถอะน่าเดี๋ยวนายก็รู้เองแหละ ใช่ใช่เดี๋ยวนายก็รู้เองแหละ อย่าเพิ่งลืมตาละกันล่ะ
คิคิคินี่จะเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำให้นายตกใจจนตายแน่นอนเลยล่ะ
นี่พวกนายน่ะไก่แค่เล่นเกมไม่ต้องทะเลาะกันด้วยหรือไง ครับขอโทษครับ
เฮ้ยแหมแหมขอโทษทีละกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายพวกนายก็โดนกันจริงๆด้วยแหละงำงำงำ ฮ่าฮ่าฝันไม่เถอะว่าฉันจะหยุด
เปิดก่อนขี้โกงนี่หว่า
นี่ไม่เข็ดกันเลยใช่ไหมเนี่ยงำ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 
รักท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ I love you goodbye.